สวัสดีครับนะนะ วันนี้เราก็พานานามาตกปลายังแพ ท่าแร่อ่างทองครับ หมายดัง แต่ดังก่อนที่ผมจะมานะครับผม ก็จองแพไว้แล้วครับผม ก็ยังไงก็ต้องมา ก็ก่อนที่ผมจะมาก็ปลาสวายก็ เงียบๆไป2-3 วันแล้วครับ เท่าที่ดู ในกลุ่มนะครับผมก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างที่จะกินจัดครับ ก็เราจองแพไว้แล้วครับ ยังไงก็ต้องมา ไม่เป็นไรครับสวายเงียบเราก็มาลุ้นปลาอย่างอื่นปลาสายยูปลาตะโกกครับ ก็ ลงเบ็ดไปแล้วครับผม เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับ ว่าเราจะมีผลงานให้นานาได้ชมกันไหม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม ปิ้วมาเลย
ไซส์สวย
มาแล้วครับนะนะ แต้มแรกของเราสายยูครับ สายสวยๆเลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปตามลุ้นตามเชียร์กันต่อครับผม เหยื่อไม่แตก แดกเสย
ปลาร้องตัง
มาอีกแล้วครับนั่นนะฮะ สายยูครับอีกหนึ่งแต้มครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมต่อครับผม จะเปิดกล้องเพิ่มอีกนะ ได้ชัดๆหน่อย เหยื่อไม่แตกแดกเฉย โอ้ เสือลายของเราครับนั่นนะ อันนี้ เป็นไม่ใช่สังขวาสครับเป็นสายยูตัวเล็กครับผม โอเคครับนับแต้มครับ มาแล้วครับนั่นนะตะโกกไซส์สวยเลยครับ <laughs> ตะโกกท่าแร่
จริงๆมาตอนแรกต้องสวายนะ ผมนี่ไม่กล้าโชว์ เดี๋ยว
โอ้ย ขาไปพันกัน สายยูนี่แหละ
อยู่ แน่นอน อยู่เนี่ยนะ ดึกดึกดึกใส่หัวต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กใส่เขาละ แต่ตะโกกโกดวืบวืบ ใจดีซะด้วยนะ ถ้าตะกร้อบอกแล้วเตะเราหมดอะแต่อยู่อะ จะอี สวยโอ้ ไม่ค่อยชั่วหน่อย
มาอีกหนึ่งแต้มครับ สายยูสายยู สายยูท่าแร่ครับ
คนตกก็หมดแต่เปิดกล้อง
หาสวายท่าแร่ยังไม่เจอ
ไม่เจอเลย ไม่เป็นไรมีผู้ร่วมชะตากรรมเยอะวันนี้
ไอ้
อยู่วะ
ตังเอ้ย
โอ้
หัวสว่านหมุนปิ้วๆมาเลย
ไม่ส่วนมันกดแรงจังไม่ไหว ไม่สู้เหรอ โกกเหรอ โก
ตะโกก อันนี้มันตัวใหญ่หน่อย
เป็นปลาเล็กกับกูจะอยู่ สวายยังไม่เห็นเลย โอเคโอเคตามสบายดี มีไซส์อ่ะดิ กินเนี้ยใส่มือ โอ้ ใส่สายหัวไม่วิ่งเลยนะถ้าตะโกกมันกดปื๊ดวิ่งอย่างเงี้ยสวายเลย ครับ
เหยื่อไม่ทันแตกเลย มาแล้วครับนานาเหยื่อยังไม่ทันแตกเลยครับ ไซส์สวยๆครับผม ครับทริปนี้เราก็ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็สวายก็เงียบนะครับ ไม่มีกินเลย ครับพอได้ปลาไซยูตะโกครับผม ก็ พอมีผลงานให้นานาได้รับชมกันครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันเลยครับผม นี่นะครับผลงานของเราวันนี้ ปลาตะโกกปลาไซยูครับผม ก็ไซส์สวยๆเลยครับ ก็ยังไงก็วันนี้ต้องขอขอบคุณน้าตั๊ก
ครับ
สุดหล่อครับผมที่เป็นไกด์ นำตกให้เราเป็นอย่างดีครับทั้งเหยื่อ
พยายาม พยายามเต็มที่แล้ววันนี้
ท
ปลาเงียบปลาไม่มีตัว
ั้งหมายครับ ก็ วันนี้มันก็เงียบจริงๆครับผม ก็เงียบกันทั่วหน้า เราก็พอได้ให้นานาได้รับชมกันครับ ก็เอาไว้โอกาสหน้าเราจะมาเยี่ยมเยือนน้าตั๊กอีกครับผม ต้องขอบคุณน้าตั๊กด้วยครับ
ครับ
สวัสดีครับผม